ครับวัตถุดิบ เป็นใบก้ามปู กับดินใต้ต้นใบก้ามปูนะครับ เราเตรียม แต่เราจะต้องเอาไปผสมเนี่ยครับต้นก้ามปูใหญ่ มีประโยชน์ครับใบ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบ อย่างอื่นกันอีกนะครับ ผสมกันประมาณสามอย่างครับ ครับนี่คือ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำหมักไตรโคเดอร์มาครับน้ำหมักไตรโคเดอร์มานะ ป้องกันเชื้อราไม่ดีนะครับ อีกอย่างที่ จำเป็น คือ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็ดินพร้อมปลูก ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่สวน ที่ทำทุเรียนแล้วออกมาดีคือ หินกรวดแดงนะครับหินกรวดแดงมันจะมีเม็ดหินอยู่ข้างในนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เม็ดหินเนาะ แล้วก็นี่ดินใบก้ามปู แล้วก็ กะทิ นะครับทุเรียนเนาะ แล้วก็ตะกร้านะครับ ก็เตรียมไว้เลยใหญ่เล็กก็ได้ตะกร้าเก่าก็ใหม่ได้หมดนะครับ ตะกร้าใส่ผ้า ที่มันแตกๆแล้วอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการทำกันนะครับ ครับ นี่คือกระเบื้องนะครับกระเบื้องเก่าๆนะครับที่ที่ที่สวนนะครับที่อื่นไม่รู้เหมือนกันใช้อะไรนะครับ เอามาวางรอง อยากจะบอกเพื่อนๆว่านี่คือ มันจะทำให้ตอนที่เราขนย้ายไปปลูกรากมันไม่ลงดินนะครับแล้วรากมันไม่ขาด โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีปรุงดินกัน สลับไปสลับมาครับ รอบเดียวก็ได้ เรียบร้อย นะครับ เนี่ยครับ ใส่ดินในนี้ด้วยนะครับ ใส่ดินเนี้ยเข้าไปนะครับ คว่ำลง ก็ใส่ให้เสมอกับตูดเนี่ยครับ แล้วเรามาดูทุเรียน ที่ผมใช้ที่สวนใช้นะครับ จะเป็นทุเรียนที่ คือ ทุเรียนที่ไม่ไม่ใช่ถุงใหญ่ครับ เป็นทุเรียนใหม่ คือยังไม่ได้ทำการขยายถุง นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะมีปัญหารากขดไหม นะครับ นี่ เนี่ยนะครับ มี มีเหมือนกันนะครับ ต้องเอาออกครับ ส่วนอันนี้ ก็ออกก็ได้ครับนะครับ โอเค มีรากเดียวนะครับ สองรากเล็กๆ นะครับ รากมันเนี้ย เป็นรากใหม่ สดๆเลยนะครับ คือไม่ได้การผ่านการเปลี่ยนถุงมันดีอย่างนี้ครับได้รากสดๆเลย อาไป แสงแดดนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ห้าม นะครับเห็นรากคนนี้ไหมครับรากอากาศ ห้ามดิน ถมอย่างนี้ นะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องเปิดไว้ นี่นะครับ ตอนนี้จะมีรากอากาศเดี๋ยวเขาออกมาหาหากินอากาศนะครับ ถ้าถม แบบนี้ ตายครับ ตายทุกต้นเลยครับถ้าถมแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถมนะครับแค่นี้พอแล้วก็ให้น้ำด้วยสปริงเกอร์ครับ ก็เป็นอันไว้ นะครับ เสร็จปุ๊บ ผมจะให้ดูต้นที่ผมทำ ปีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับปีหนึ่ง ปีหนึ่ง นี่ครับปีหนึ่ง ผมเคยเช็คนะครับสามเมตร อยู่ประมาณร้อย ร้อยสามสิบเซนครับ ร้อยสามสิบเซน นะครับเอาเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ นะครับ ครับเรามาต่อกัน ชุดช่วงสุดท้ายนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ ใช้ช่วงนี้ครับ โรยห่างจากต้นนะครับไม่ต้องเยอะนะครับเนี่ยเท่านี้พอ แค่นี้พอนะครับ แล้ว ไตรโคเดอร์มาใช้ช่วงไหนเนี่ยครับผสมน้ำมาแล้วนะครับนี่ราดรดเลย น้ำแรก ที่รดต้น ทุเรียนกระถางเนี่ยทุเรียนตะกร้าเนี่ยนะครับอยากให้เป็นน้ำ ไตรโคเดอร์มาครับ อืมเพราะว่า ดินก็ไม่รู้จะมี พวกเชื้อรามาด้วยอะไรด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าใช้โคเดอร์มาเนี่ย เอ่อ เป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับเนี่ยผมก็ปลูกเสร็จแล้ว หนึ่ง สองสามสี่ ห้าต้นครับวันนี้ได้ห้าต้นนะครับ แล้วก็จะทำสปริงเกอร์สปริงเกอร์เพื่อนก็คงเข้าใจทำกันอยู่นะครับเนาะ โอเค ครับ ขอบคุณมากครับที่ เข้ามารับชมคลิปกันนะครับ ขอบคุณครับ ครับวัตถุดิบ เป็นใบก้ามปู กับดินใต้ต้นใบก้ามปูนะครับ เราเตรียม แต่เราจะต้องเอาไปผสมเนี่ยครับต้นก้ามปูใหญ่ มีประโยชน์ครับใบ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบ อย่างอื่นกันอีกนะครับ ผสมกันประมาณสามอย่างครับ